พระพี่เลี้ยงที่คอยการอบรมเป็นอย่างดี แถมยังมีเพื่อนเพื่อนสหธรรมิก ที่คอยให้กำลังใจในการสร้างบารมีอีกด้วย และตัวลูกเณรเองก็จะหมั่นเตือนตนเอง ปฏิบัติธรรม อธิษฐานจิตตอกย้ำเป้าหมายชีวิตทุกวันเลย ถูกหลักวิชาจ้ะ คือบวชแล้วต้องปฏิบัติธรรม ทำสมาธิ ถ้าได้สุขของสมาธิแล้วอะไรมันก็เรื่องเล็ก จะเห็นเป้าหมายชีวิตได้ชัดเจน แล้วก็ มีพลังใจที่จะไปสู่เป้าหมายของชีวิตนั้น ที่จริงเรามีบุญมากเกิดมา อยู่ในร่มเงาของพระพุทธศาสนา ซึ่งเป็นศาสนาแห่งการเห็นแจ้ง รู้แจ้งแทงตลอดในธรรมด้วย ตัวของเราเองเนี่ย เพราะฉะนั้นต้องใช้โอกาสที่เรามีบุญนี่เนี่ย ให้มีวาสนาด้วยการ ปฏิบัติตามคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นี่นะจ๊ะนี่เป็นเรื่องสำคัญ และต้องให้ไปเห็นแจ้งให้ได้ เดี๋ยวบางทีเราเนี่ยไม่รู้หรอกว่า เราเนี่ยยังมีวิบากกรรมกันอีกเยอะแยะเลยเนี่ย ที่ติดตัวเรามานี่ ข้ามภพข้ามชาติมา นับภพนับชาติไปถ้วนเลย มันเป็นผังติดตัวมาเนี่ย ทีนี้ถ้าหาก เรา สามารถไปเห็น แจ้งได้เนี่ยนะจ๊ะ ว่าเออ วิบากนี่เราทำอย่างนี้งี้งี้ นี่นะ แล้วเรา เออ ไปรื้อผังตรงนี้นะ หนักเป็นเบาเบาเป็นหาย ร้ายกลายเป็นดีได้นี่เรามีระเบิดเวลาในตัวกัน เยอะนะ ก็ไม่เห็นนะ เห็นแจ้งเนี่ย เดี๋ยวคุณหลวงปู่ท่านจะลื้อตรงนี้เรื่อยคุณยายท่านก็จะ ลื้อลื้อลื้อเก็บไปเรื่อยเลย เก็บ แล้วก็ คือจะได้เลื่อนฐานะจากเฉลยศึกธรรมดาเป็นเฉลยศึกกิตติมศักดิ์ นี่เนาะ คือ แม้ยังเป็นบ่าวเป็นทาสเขาแต่มีทางออก มีทางออก จนมาถึงทุกวันนี้วันที่ลูกเณรรอคอยนั่นคือการที่จะเข้าสู่การอุปสมบทอุทิศ